กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม MoominValley Hidden and Found นะครับ ก็ดูจากภาพน่าจะพอเดาออกเนาะก็คือมาจากอนิเมะมูมินนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการหาของครับ ซึ่งเขาจะมีคำศัพท์ง่ายๆครับด้านล่างมา สี่คำแล้วให้เราเนี่ยหาของให้ครบตามที่กำหนด ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีเวลาให้เล่น สอง นาทีอ่าแล้วก็จะมีตัวของไอเทมให้เราหา ก็แล้วแต่บางด่านก็สี่ชิ้น เจ็ด ชิ้น แปด ชิ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็จะมีไอเทมช่วยอยู่ สอง อย่างคือแว่นขยายที่เอาไว้ส่องว่าไอเทมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเผื่อเราหาไม่เจอเลยจริงๆ ส่วนอีกอันหนึ่งด้านซ้ายล่างหัวผมบังอยู่เอาไว้เพิ่มเวลาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็อาจจะเหมาะกับน้องๆหนูๆที่อายุอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะฮะแล้วก็แบบต้องการจะฝึกทักษะภาษาอังกฤษประกอบกับชอบมูมินอะไรเงี้ยก็เล่นเพลินๆได้ หรือว่าคนโตแล้วก็เล่นได้นะเออก็เล่นแบบชิลๆเนี่ยแล้วบางคำศัพท์อะไรเงี้ยเราอาจจะจำไม่ได้หรือว่าเราไม่รู้อะไรเงี้ยครับเราก็สามารถเปิด Google ควบคู่ไปได้ครับเป็นการฝึกให้เราเนี่ยรู้จักคำศัพท์มากขึ้นด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ผมมีปัญหาละผมหาของไม่เจอสองอย่างโอ้เจอพอดีเลย dart นะครับเออแล้วก็อีกอันหนึ่ง paper bag เอ่อ paper bag paper bag paper bag นี่โอเค ครบแล้วเรียบร้อยครับผม แค่นี้แหละครับวิธีการเล่นแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อท่านผู้ชมจบเนี่ยจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ของด่านนั้นมาด้วย แล้วก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครด้วย แล้วก็ได้ความสนิทของตัวละครมาด้วยอ่าแล้วก็ได้รับไอเทมมาด้วย พวกนี้มีนัยยะหมด เดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ โอเค เมื่อเราเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้ไอเทมมาใช่ไหมครับ แล้วเราเอาไอเทมเนี้ยไปทำอะไร ดูด้านขวาล่างเลย มันจะมีคำสั่ง request เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเนี่ยหาของมาให้ เอ็น พี ซี ตามที่กำหนดตามที่เขาบอกได้ครบเนี่ย มันจะปลดล็อกด่านใหม่นั่นเองครับ คือเวลาที่ท่านผู้ชมมาเล่นแรกๆเลยจะมีแค่สามด่าน คืออยู่ในเนี้ยสองด่าน สองด่านนี้นะ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตรงนี้ด่านนี้ นั่นแหละครับ แล้วจะสังเกตเห็นว่ามี อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมครับ เมื่อท่านผู้ชมเล่นจนมันเลเวลสูงขึ้นปั๊บเนี่ย มันจะมีไอเทม drop มากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็สามารถลงด่านเดิมรัวๆได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะว่า เอ้ย มันเดี๋ยวมันง่ายไปหรือเปล่าลงด่านเดิม คือไอเทมที่มันถามอะครับ มันจะสุ่ม และไอเทมมันก็จะสุ่มด้วย มันจะไม่ได้อยู่ที่เดิมตลอด แต่ถามว่ามีลงมาที่เดิมบ้างไหมก็มีเหมือนกันนะ ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นเกมนี้ก็จะราวๆนี้ แล้วก็มันจะมีอีกระบบหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับด้านซ้าย อันนี้เอาไว้ใช้ในการตกแต่ง เดี๋ยวเราเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมี decoration มาตกแต่งฟาร์มของมูมินนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งเนาะ ก็อย่างที่บอกครับเกมนี้ก็อาจจะไม่ได้ฟอร์มยักษ์อะไรมากมายนักนะ ก็เลยเอาไว้แบบเล่นชิลๆอย่างเงี้ย อาจจะเล่นกับลูกกับหลานนะ ฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันไปอะไรเงี้ย เพลินๆดีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นอีกสักด่านหนึ่งกันละกัน ด่านเดิมปะเนี่ย เออด่านเดิมไม่เป็นไรเนาะ เออ ก็หลักการมันก็เหมือนกัน เนี่ย dragonfly เมื่อกี้อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ ก็คือแมงปอเนี่ยมันย้ายที่ไปแล้วเห็นไหม อ่า dart ก็ย้ายไปแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แทน แล้วก็หมวกฟางอ่ะอยู่ข้างหลัง แล้วก็ fishing rod นี่นี่นี่เจอพอดี แล้วก็อ่า picnic basket อ่ะอยู่นี่ dart อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้กดใช่ไหมอ่ะกดก่อน แล้วก็ pig shape cake นะครับ เค้กรูปหมูเหรอ ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอ มันเป็นเค้กรูปหมูเหรอ เฮ้ย แล้วกดรัวๆไม่ได้นะ เดี๋ยวเวลาลดเดี๋ยวดู เห็นไหมกดมั่วๆโดนหักเวลานะครับ เพราะฉะนั้นดูดีๆก่อนแล้วค่อยกดนะครับ โอ้เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไง โอเค เรียบร้อยครับผม ครบครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เนี่ยแหละครับ อะไรก็ดูด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีพวก achievement ด้วยนะครับทำอะไรผ่านก็มารับรางวัลเพิ่มเติมได้ มันก็จะได้ของที่เอาไปใช้จ่ายในเกมนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเงิน cash หรือว่าบางทีได้เป็นนาฬิกาได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เอาไปใช้ในการเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนร้านค้าก็อยู่ตรงนี้ ก็จะมีขายเป็นแพ็กเกจเลยเห็นไหม ได้ทั้งหัวใจนะครับ หัวหัวใจก็คือพลังงานที่ใช้ในการลงไปเล่นนะ เกมนี้จะมีพลังงานด้วย จะไม่ให้เราเล่นเกมทั้งวันนะครับ เมื่อหมดก็ต้องรอหรือว่าเราจะเปย์ซื้อก็ได้เนาะอันนี้มีแว่นขยายกับนาฬิกาขายด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็น option อื่นๆ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูที่คอลเลกชันก่อนกันละกันนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับตัวระบบ friendship จำได้ไหมที่เมื่อกี้เราไปเล่นแล้ว friendship ขึ้น ถ้าเกิด friendship ขึ้นแล้วมันมีอะไร เราสามารถดู detail ได้ เขาก็จะมีบอกเห็นไหมถ้าเกิดว่า friendship level สองนะ ก็จะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมาเดินอยู่ใน map ของเราอะไรอย่างงี้เป็นต้น friendship level สามก็จะได้รับตัวแว่นขยายอะไรเงี้ยเห็นไหมครับ มันจะได้รับรางวัลด้วยจากการเล่นด่านซ้ำๆเพราะว่าการเล่นด่านซ้ำจะทำให้ได้รับหลายอย่างเนาะ เยอะมากเลยทั้ง อี เอ็กซ์ พี ของด่านทั้ง อี เอ็กซ์ พี อ่า friendship อ่า friendship ของตัวละครอะไรเงี้ยก็มี ส่วนนี้เป็น decoration ที่ผมมีครับ มีอยู่อันเดียวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปประดับเพิ่มเติมกันแล้วกันเนาะ ส่วนที่สำคัญสำคัญอีกจะมี สองอย่างครับ คืออันนี้ครับ อันนี้คือจะเป็นการเปลี่ยนภาษา ก็จะไม่มีภาษาไทยนะครับ เนื่องจากเป็นเกมญี่ปุ่นเพิ่งแปลอังกฤษเนาะ ก็จะมีแค่ สอง ภาษา ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนเครื่อง อันนี้เนื่องจากเป็นเกมญี่ปุ่น มันจะทำเหมือนเกมญี่ปุ่นเลยก็คือว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะย้ายไปเล่นเครื่องอื่น ก็ต้องมากด get transfer code ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งมันจะสร้าง ไอ ดี กับ password มาให้เราเลย แค่นี้แหละ แล้วก็เซฟจดเก็บไว้ และเมื่อท่านผู้ชมนะครับทำการดาวน์โหลดมาอีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าไปในเกมนะครับ ให้กดที่ support แทน แล้วก็ไปที่ change device เมื่อเรากดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ใส่ ไอ ดี กับ password ที่เราได้รับมาจากเครื่องเมื่อกี้นั่นเอง แล้วก็กดโอเค แค่นี้แหละครับ จบเรียบร้อยครับ เราก็จะสามารถโอนข้อมูลได้แล้ว เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งนะครับ ก็เป็นเกมที่เอาไว้เล่นกับน้องๆ หนูๆกันละกันใช้คำนี้ครับ จะได้ฝึกภาษาอังกฤษไว้ด้วย เพราะว่ามันใช้คำศัพท์ที่ไม่ได้ยากจนเกินไป แล้วก็เป็นของที่แบบอยู่รอบตัวเราอ่ะ เป็นของที่เราเจอได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเนาะ ประกอบกับมาจากอนิเมะมูมินด้วย หลายคนน่าจะชอบครับ